สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Box Channel วันนี้เราขอนำเสนออาหารช่วยบำรุงไต คนที่เป็นโรคไตควรจะกินอะไรดี ที่จะช่วยบำรุงไตและชะลอไตเสื่อม หรือใครที่อยู่ในภาวะเสี่ยงควรจะศึกษาไว้เพื่อให้ไตอยู่กับเราไปนานๆ และมีสุขภาพที่ดีค่ะ ก่อนรับชมฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะทราบว่าอาหารที่ช่วยบำรุงไตนั้นมีอะไรบ้าง เราควรคำนึงถึง 3 หลักนี้ก่อนค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่ช่วยพาเราห่างไกลจากโรคไตค่ะ ได้แก่ 1. ต้องเป็นอาหารที่มีโซเดียมต่ำ 2. ต้องเป็นอาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำ 3. ต้องเป็นอาหารที่มีฟอสฟอรัสต่ำค่ะ เพราะว่าหากเรารับประทานสารอาหารเหล่านี้มากจนเกินไป อาจไปตกค้างที่ไต เพิ่มภาระให้ไตทำงานหนัก หรืออาจเร่งภาวะไตเสื่อมได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารที่เซฟต่อไตของเรา และมีส่วนช่วยบำรุงไตค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงไตของเรา กินแล้วดีต่อสุขภาพไต มีอะไรบ้าง ติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 น้ำเปล่า เราควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ 6-8 แก้วค่ะ เพราะน้ำเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนระบบต่างๆภายในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างราบรื่น เป็นตัวช่วยกรองสารพิษจากเลือด และขับสารพิษออกทางปัสสาวะ หากมีอาการโรคไตอยู่แล้ว และมีอาการบวมน้ำ ควรบริโภคน้ำตามความเหมาะสม เช่น 3-4 แก้วต่อวัน เพราะความสามารถในการขับปัสสาวะของผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังจะลดลงค่ะ ซึ่งปริมาณน้ำที่ควรดื่มต่อวันก็ต้องควรปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ปลาทะเล เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาเทรา เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ทั้งยังอุดมไปด้วยกรดโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบ และสาร DHA ในกรดไขมันโอเมก้า 3 ยังมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันเลว LDL ที่สะสมในหลอดเลือด สอดคล้องกับข้อมูลของมูลนิธิไตแห่งสหรัฐอเมริกา ที่ระบุว่ากรดไขมันโอเมก้า 3 มีส่วนช่วยลดระดับไขมันในเลือด และยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตได้ ซึ่งการมีความดันโลหิตสูง ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงก่อให้เกิดโรคไต ดังนั้นควรรักษาระดับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่ดี เพื่อช่วยปกป้องสุขภาพไตอีกทางค่ะ นอกจากนี้แล้ว ปลาทะเลยังเป็นเนื้อสัตว์ที่มีฟอสฟอรัสต่ำกว่าปลาชนิดอื่นๆ จึงไม่เพิ่มภาระให้ไตด้วยนะคะ ข้อที่ 3 อกไก่ไร้หนัง การรับประทานโปรตีนคุณภาพดี จะช่วยให้ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทำให้มีของเสียตกค้างในไตน้อย เป็นการช่วยลดภาระการทำงานให้ไต และถ้าพูดถึงโปรตีนคุณภาพดีนั้น ต้องมีอกไก่ไร้หนังอยู่ในลิสต์นั้นด้วย โดยอกเนื้อไก่ล้วนจะอุดมไปด้วยโปรตีน มีฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และมีโซเดียมที่ต่ำกว่าเนื้อไก่ติดหนัง และเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ไข่ขาว นอกจากอกไก่ที่มีโปรตีนคุณภาพดีแล้ว ไข่ขาวก็เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนอัลบูมิน ที่เป็นโปรตีนคุณภาพสูงเช่นกัน ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากเกือบ 100% และยังย่อยง่าย ที่สำคัญในไข่ขาวมีฟอสฟอรัสน้อยกว่าไข่แดง แถมยังเปี่ยมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายค่ะ ข้อที่ 5 ลูกเดือย ลูกเดือยเป็นธัญพืชที่มีสรรพคุณบำรุงไต บำรุงตับ และจัดเป็นยาอายุวัฒนะตามศาสตร์แพทย์แผนจีน โดยลูกเดือยจะมีฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกำจัดสิ่งตกค้าง ลดอาการบวมน้ำ และมีสารสำคัญชื่อว่าสารคอกซิโนไลท์ ซึ่งมีสรรพคุณในการยับยั้งการเกิดเนื้องอก และอาจลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ ข้อที่ 6 เห็ดชิตาเกะ เห็ดมีโปรตีนสูง แต่เห็ดที่มีปริมาณโพแทสเซียมต่ำและปลอดภัยต่อไตนั้น เราแนะนำเป็นเห็ดหอม หรือเห็ดชิตาเกะ เพราะนอกจากโปรตีนที่ได้จากเห็ดชนิดนี้แล้ว ยังจะได้ไฟเบอร์วิตามินบี แมงกานีส คอปเปอร์ เซเลเนียม และเบต้ากลูแคน ที่เป็นสารช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย รวมทั้งไตด้วย ทั้งยังมีสรรพคุณป้องกันโรคมะเร็งได้ ข้อ 7 โกจิเบอรี่ ในตำรายาโบราณตามศาสตร์แพทย์แผนจีน มีการกล่าวถึงโกจิเบอรี่ว่า ช่วยบำรุงตับ ทำให้ไตชุ่มชื้น ช่วยบรรเทาอาการโรคเบาหวาน ดีต่อสุขภาพดวงตา นอกจากนี้แล้ว ในโกจิเบอรี่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต และสรรพคุณต่างๆอีกมากมายค่ะ 8 พริกหวาน พริกหวานเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำค่ะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีวิตามินซี อีกทั้งยังมีวิตามินเอสูงอีกด้วยค่ะ ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงการทำงานของไตค่ะ 9. สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ ผู้ป่วยโรคไตสามารถรับประทานได้ และคนที่ยังไม่ป่วยโรคไต สับปะรดก็จะช่วยลดการอักเสบต่างๆได้ค่ะ เพราะมีเอนไซม์โบรมีเลนที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ แก้ขัดเบา ลดอาการโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ช่วยป้องกันการเกิดนิ่ว อีกทั้งยังมีไฟเบอร์สูง มีวิตามินซีสูง และมีแมงกานีสด้วยค่ะ 10. กระเทียม กระเทียมสามารถช่วยบำรุงไตและช่วยชะลอไตเสื่อมได้ค่ะ เพราะกระเทียมมีสรรพคุณในการช่วยลดความดันโลหิต ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ รวมถึงยังช่วยควบคุมเบาหวานได้ด้วย การรับประทานกระเทียมจึงดีต่อผู้ป่วยโรคไตที่มีค่าความดันโลหิตสูง แถมในกระเทียมยังมีวิตามินซี วิตามินบีอยู่สูง สามารถที่จะช่วยต้านการอักเสบของหลอดเลือดในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นอาหารที่ช่วยบำรุงไตของเรา นอกจากอาหารที่ดีแล้ว เราควรเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง เช่น งดอาหารเค็ม งดสูบบุหรี่ จัดปริมาณน้ำดื่มให้เหมาะสม การออกกำลังกาย หมั่นพบแพทย์ ไตจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ